วันนี้นะครับก็ต้องเป็นการบอกว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานภูมิภาคภาคตะวันออกนะครับ ได้ออกมาส่งสารนะครับไปยังนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวไทยทุกท่านนะครับว่าณเวลานี้นะครับ การท่องเที่ยวฤดูการท่องเที่ยว หมู่เกาะและทะเลตะวันออกเนี่ยได้เปิดแล้วนะครับ ที่บอกเปิดแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาเที่ยวไม่ได้นะครับ แต่ที่บอกว่าเปิดแล้วเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันมีความสมบูรณ์ของท้องทะเลเป็นอย่างมากนะครับ น้ำใสมากๆนะครับ แล้วก็อาหารการกินอาหารทะเลเนี่ยนะครับ อุดมสมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ อากาศดีมากๆครับผม ที่เกาะหมากนะครับ เรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับ ที่อยากจะเชิญชวน stakeholder หรือว่าผู้ประกอบการรวมทั้งนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นเจ้าของประเทศไทยแห่งนี้นะครับ ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ ในการนำให้ภาคตะวันออกเนี่ยเราไปสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรือ mission ของเราก็คือ EasternThailandtheDestinationforSustainable Tourism นะครับ เราจะเดินทางไปในการดูแลสิ่งแวดล้อม เราจะเดินทางไปในเรื่องของการดูแลสังคมชุมชนของเรานะครับ เราจะเดินทางไปในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มันมีความก้าวหน้าพัฒนายิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เกาะหมากเนี่ยต้องบอกว่าเป็นต้นแบบนะครับ เป็น1 ใน 100นะครับแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความชัดเจนเรื่อง low carbon นะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยนะครับที่เข้ามาพักยังเกาะหมากซึ่งมีทั้งหมดแค่ 700 ห้องนะครับ 46 โรงแรมเนี่ยนะครับ 99%เป็นชาวต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าชาวไทยเนี่ยยังน่าเสียดายนะครับ ถ้าชาวไทยเนี่ยไม่ได้เข้ามาเที่ยวเลย หรือว่าไม่ได้เข้ามารู้เลยว่าธรรมชาติที่สวยงามของพื้นที่แห่งนี้เป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกต้นแบบให้เกาะหมากนะครับ จังหวัดตราดเนี่ยนะครับ เป็นต้นแบบเป็นโมเดลหลักนะครับ ในการที่จะก้าวเดินไปสู่ Green Tourism ก็ดี Sustainable Tourism ก็ดีนะครับ Sustainable การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนำการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับผลักดันนะครับจากตราดนะครับย้อนกลับไปนะครับ เราจะค่อยๆทำขยายไปทั้งภาคตะวันออกนะครับ ตั้งแต่ตราดนะครับกลับไปจันทบุรีนะครับระยองชลบุรีนะครับ อันนี้เราจะทำกันทั้งภาค แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เดินทางท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะครับกับการท่องเที่ยวประเทศไทยครับ